5 อาหารที่เป็นมิตรต่อไตเพื่อแนะนำไว้ในอาหารของคุณ 1. ผลเบอร์รี่ ผลเบอร์รี่เช่นบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่และสตรอเบอรี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และดีต่อสุขภาพไตผลไม้เหล่านี้มีสารประกอบที่ช่วยลดการอักเสบและปกป้องไตจากการถูกทำลาย ผลเบอร์รี่เช่นบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่และสตรอเบอรี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นแอนโทไซยานิน ซึ่งให้สีที่สดใสสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ช่วยปกป้องไตจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรซึ่งสามารถทำให้เกิดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายความเครียดออกซิเดชันสามารถนำไปสู่การพัฒนาและความก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรัง ผลเบอร์รี่ยังมีสารประกอบเช่นโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ การอักเสบเป็นการตอบสนองตามปกติของร่างกายต่อการบาดเจ็บหรือการติดเชื้อแต่การอักเสบเรื้อรังอาจทำให้ไตเสียหายเมื่อเวลาผ่านไปคุณสมบัติต้านการอักเสบของสารเหล่านี้สามารถช่วยลดการอักเสบในร่างกายและปกป้องไตจากความเสียหาย นอกจากนี้ผลเบอร์รี่ยังมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสต่ำซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ผู้ป่วยโรคไตอาจต้องจำกัดในอาหารทำให้ผลเบอร์รี่เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตซึ่งจำเป็นต้องดูปริมาณแร่ธาตุเหล่านี้ โดยรวมแล้วการผสมผสานผลเบอร์รี่เข้ากับอาหารที่เป็นมิตรต่อไตจะเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมสุขภาพไตและลดความเสี่ยงต่อความเสียหายของไต 2. ผักใบเขียว ผักใบเขียวเช่นผักขมคะน้าและผักกะหล่ำปลีเต็มไปด้วยสารอาหารเช่นวิตามิน A และ C และแร่ธาตุเช่นแคลเซียมและแมกนีเซียม นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมต่ำซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เป็นโรคไต ผักใบเขียวเช่นผักโขมคะน้าและผักกะหล่ำปลีถือเป็นอาหารที่อุดมด้วยสารอาหารหมายความว่าผักเหล่านี้เต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักใบเขียวเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามิน A และ C ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญต่ออาการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันสุขภาพผิวและการมองเห็นนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งแคลเซียมและแมกนีเซียมที่ดีซึ่งจำเป็นต่อกระดูกและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตการติดตามปริมาณโพแทสเซียมเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงอาจเป็นอันตรายได้ผักใบเขียวโดยทั่วไปมีโพแทสเซียมต่ำทำให้เป็นอาหารเสริมที่ดีต่อไตเนื่องจากโพแทสเซียมเป็นอิเล็กโทรไลต์ที่พบได้ทั่วไปภายในเซลล์ของพืชและสัตว์แม้ว่าผักใบเขียวจะมีโพแทสเซียมอยู่บ้างแต่ปริมาณโดยทั่วไปก็ต่ำพอที่จะปลอดภัยสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต นอกจากโพแทสเซียมต่ำแล้วผักใบเขียวยังมีฟอสฟอรัสต่ำซึ่งเป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งที่ผู้ป่วยโรคไตอาจต้องจำกัด ในอาหารทำให้เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตซึ่งจำเป็นต้องดูปริมาณแร่ธาตุ โดยรวมแล้วการใส่ผักใบเขียวลงในอาหารที่เป็นมิตรต่อไต จะมีประโยชน์ในการให้วิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญหลากหลายชนิด ในขณะที่ลดปริมาณโพแทสเซียมและฟอสฟอรัส 3. ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเป็นแหล่งที่ดีของกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งสามารถช่วยลดการอักเสบ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจในผู้ที่เป็นโรคไต นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ซึ่งจำเป็นต่อการรักษามวลกล้ามเนื้อ ปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีน้ำมันชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ดีเยี่ยมกรดไขมันเหล่านี้เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายสำหรับการทำงานหลายอย่างเช่น ลดการอักเสบปรับปรุงสุขภาพของหัวใจ และส่งเสริมการทำงานของสมองผู้ที่เป็นโรคไตมีความเสี่ยงออกเพิ่มขึ้นในการเป็นโรคหัวใจ และการใส่ปลาแซลมอนในอาหารของพวกเขาสามารถช่วยลดความเสี่ยงนี้ได้โดยการลดการอักเสบ และทำให้สุขภาพหัวใจโดยรวมดีขึ้น นอกจากเนื้อหาโอเมก้า 3 แล้วปลาแซลมอนยังเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงอีกด้วยโปรตีน จำเป็นต่อการรักษามวลกล้ามเนื้อ และผู้ที่เป็นโรคไตอาจเสี่ยงต่อการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของการเผาผลาญโปรตีน โปรตีนคุณภาพสูงเช่นที่พบในปลาแซลมอน สามารถช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ โปรดทราบว่าแม้ว่าปลาแซลมอนจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต แต่ก็มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงเช่นกันผู้ที่เป็นโรคไต ที่รับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมจำกัด ควรปรึกษาแพทย์หรือนักกำหนดอาหารที่ขึ้นทะเบียน เพื่อกำหนดขนาดและความถี่ในการบริโภคที่เหมาะสม โดยรวมแล้วการให้ปลาแซลมอนเป็นอาหารที่เป็นมิตรต่อไต จะมีประโยชน์ในการลดการอักเสบปรับปรุงสุขภาพของหัวใจ และรักษามวลกล้ามเนื้อ 4. น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกอุดมไปด้วยไขมันดี ซึ่งสามารถช่วยลดการอักเสบ และปรับปรุงการทำงานของไตโดยรวม นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ดี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องไตจากการถูกทำลาย น้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันชนิดหนึ่งที่ได้จากมะกอก ซึ่งเป็นผลไม้ที่ปลูกกันทั่วไป ในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนน้ำมันมะกอกอุดมไปด้วยไขมันไม่ตัวติ่งช่วงเดียว และไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งถือว่าเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพเพราะสามารถช่วยลดการอักเสบ และปรับปรุงการทำงานของไต โดยรวมการอักเสบเป็นปัจจัยสนับสนุนการพัฒนาและความก้าวหน้าของโรคไตดังนั้นการลดการอักเสบสามารถช่วยปกป้องไตได้ นอกจากนี้น้ำมันมะกอกยังเป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ดี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องไตจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเป็นโมเลกุล ที่ไม่เสถียร ซึ่งสามารถทำให้เกิดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกาย ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดโรคเรื้อรังเช่นโรคไตวิตามินอ ีช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกัน ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อไต สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าแม้ว่าน้ำมันมะกอกจะเป็นอาหารเสริมที่ดีต่อสุขภาพสำหรับไตแต่ก็มีแคลอรี่สูงเช่นกัน ผู้ที่เป็นโรคไตที่กำลังพยายามควบคุมน้ำหนักหรือรักษาน้ำหนัก ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติควรใช้น้ำมันมะกอกในปริมาณที่พอเหมาะ โดยรวมแล้วการใส่น้ำมันมะกอกลงในอาหารที่เป็นมิตรต่อไต จะมีประโยชน์ในการลดการอักเสบปรับปรุงการทำงานของไตโดยรวม และปกป้องไตจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ 5. กระเทียม กระเทียมมีสารประกอบที่ช่วยลดความดันโลหิต และลดการอักเสบ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีประโยชน์สำหรับผู้ที่เป็นโรคไต นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อที่อาจทำลายไต กระเทียมเป็นสมุนไพรยอดนิยมที่มีสรรพคุณทางยามานานนับพันปีมันมีสารประกอบเช่นอะลิซิน ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายรวมถึงลดความดันโลหิต และลดการอักเสบ การลดความดันโลหิตมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต เนื่องจากความดันโลหิตสูงสามารถทำลายไต และนำไปสู่การลุกลามของโรคไต ได้กระเทียมมีผลเล็กน้อยในการลดความดันโลหิต ในผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งสามารถช่วยปกป้องไตได้ นอกจากคุณสมบัติในการลดความดันโลหิตแล้ว กระเทียมยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียที่สามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อที่อาจทำลายไตการติดเชื้อเช่นการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ UTIs สามารถทำลายไตได้เป็นพิเศษ ดังนั้นการป้องกันการติดเชื้อเหล่านี้จึงเป็นส่วนสำคัญของสุขภาพไต เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้ว่ากระเทียมจะเป็นส่วนเสริมที่มีประโยชน์ต่ออาหารที่เป็นมิตรต่อไต แต่บางคนอาจมีอาการไม่พึงประสงค์จากกระเทียมเช่น แสบร้อนกลางอกอาหาร ไม่ย่อย หรืออาการแพ้ผู้ที่มีอาการเหล่านี้ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคกระเทียมหรือปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานกระเทียม โดยรวมแล้วการใส่กระเทียมลงในอาหารที่เป็นมิตรต่อไต จะมีประโยชน์ในการลดการอักเสบ ลดความดันโลหิต และป้องกันการติดเชื้อที่อาจทำลายไต ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเราและช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้ขอบคุณครับ